รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เมินมาก่อนเก้าวงเจ้าเจ็ดตน ตั้งสาธุชนสักการกราบไหว้ บรมธาตุกู้อยู่ทิศหนใต้ ธาตุหลวงเป็นองค์ปีน้อง พระธาตุเสด็จสำเร็จแส่สอง สองธาตุเจ้าเวียงละกร แห่งองค์พุทธ เป็นอนุสรณ์เจ้าหลวงละกรบำรุงสืบสร้าง
การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองในดินแดนของตน เป็นภารกิจสำคัญของเจ้าหลวงผู้ครองนครลำปางเมื่อครั้งอดีต
เป็นผู้ปกครองเนี่ยเขาจะต้องอุปถัมภ์ค้ำชูวัดหรือว่าศาสนสถานสำคัญที่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกที่อ่ะโดยมันมีคติความเชื่อเรื่องบุญบารมีเป็นเป็นสิ่งกำกับ ผู้ปกครองในสมัยก่อนเนี่ยตามคติความเชื่อแล้วเนี่ยคือ สั่งสมบุญมามากที่สุดนะครับแล้วเขาก็ต้องสั่งสมบุญ ต่อเนื่องต่อไปเพื่ออะไรเพื่อที่ ในที่สุดแล้วเนี่ย เพื่อที่จะได้เป็นพระโพธิสัตว์นะพ้นทุกข์และก็ที่สุดก็คือนิพพานนี่คือคติความเชื่อที่เป็นเชิงไอเดียเลย
ตำนานวัดพระธาตุเสด็จ กล่าวถึงเจ้าผู้ครองเมืององค์แรกที่สร้างวัดพระธาตุเสด็จ คือเจ้าหานแต่ท้อง ทว่าวัดที่สร้างโดยเจ้าหานแต่ท้องนั้น มาเสียหายทรุดโทรมลงจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งตำนานวัดพระธาตุเสด็จได้ระบุต่อมาว่าเจ้าผู้ครองนครที่มีนามว่าพระยาลัวเป็นผู้บูรณะให้วัดพระธาตุเสด็จกลับมาสมบูรณ์ดังเดิม อย่างไรก็ดี ชื่อพระยาลัวในตำนานพระธาตุเสด็จ เป็นชื่อที่ปรากฏในหลายเหตุการณ์ และเป็นชื่อที่คลุมเครือ จนนักวิชาการเกิดข้อสงสัยว่า พระยาลัว อาจจะไม่ใช่ชื่อของเจ้าผู้ครองนครลำปางที่บูรณะพระธาตุหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว
วัดพระธาตุเสด็จเนี่ยมีการเล่าเรื่องมาในลักษณะของความเป็นตำนานมาอยู่ตลอดระยะเวลาเลย ตัวตำนานเนี่ยมัน มีการผสานเข้ากับยุคสมัยที่เป็นประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยอยู่ในช่วงของราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน ก็คือในช่วง ประมาณ ร่วมสมัยกับต้นรัตนโกสินทร์นะครับ
นักวิชาการผู้สนใจเรื่องราวของวัดพระธาตุเสด็จ จึงเปรียบเทียบตำนานพระธาตุเสด็จในคัมภีร์ใบลาน กับเอกสารประวัติศาสตร์ฉบับอื่น นั่นก็คือ พงศาวดารสุวรรณหอคำนครลำปาง เมื่อสอบทานเนื้อหาในเอกสารและปีศักราชระหว่างเอกสารทั้งสองฉบับก็พบว่า เจ้าผู้ครองนครลำปางที่เป็นผู้ซ่อมแซมวัดพระธาตุเสด็จให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนสมัยแรกสร้าง คือเจ้าหลวงคำโสม เจ้าหลวงลำปางองค์ที่สี่แห่งราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน
ราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนเนี่ยเป็นลักษณะของสายตระกูล มีผู้ปกครองที่เป็นพี่น้องกันเจ็ดคน ในเจ็ดคนเนี่ยเขาจะปกครองเมืองสามเมืองนะครับ เชียงใหม่ที่หนึ่ง ลำพูนที่หนึ่ง แล้วก็ลำปางที่หนึ่ง
วัดพระธาตุเสด็จได้รับการอุปถัมภ์และทำนุบำรุงจากราชสำนักลำปางอย่างจริงจัง ในสมัยเจ้าหลวงองค์ต่อมา คือ เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ เจ้าหลวงองค์ที่ห้าแห่งนครลำปาง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ได้เดินทางมาสักการะเจดีย์พระธาตุเสด็จ และเห็นว่าองค์เจดีย์นั้นทรุดโทรมลงไปมากจึงระดมปัจจัยซื้อโลหะสำหรับทำทองจังโก บุองค์พระธาตุ ทั้งยังได้นิมนต์พระสงฆ์และรวมฆราวาส มาช่วยกันบูรณะรอยปูนที่แตกกระเทาะรอบองค์พระเจดีย์ให้กลับมางามดังเดิม ด้วยความศรัทธา ที่เจ้าหลวงองค์นี้มีต่อวัดพระธาตุเสด็จเจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ จึงโปรดให้สร้างพระประธานชื่อว่าพระเจ้าพระธาตุเสด็จ และรับสั่งให้สร้างวิหารสุวรรณโคมคำ เพื่อเป็นที่สำหรับประดิษฐานพระเจ้าพระธาตุเสด็จ ทั้งนี้เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ก็โปรดให้สร้างข้าวของมีค่าเพิ่มเติม ไว้สำหรับใช้ประกอบพิธีสรงน้ำองค์พระธาตุ ได้แก่ อ่างเงิน กระบวยเงิน หม้อเงิน และไหเงิน ความศรัทธาของเจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ต่อวัดพระธาตุเสด็จยังไม่สิ้นสุดแต่เพียงเท่านั้น เอกสารโบราณที่ชื่อว่า ปัคทืนเชียงแสนละก่อน ได้ระบุว่า ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ได้เดินทางไปยังเมืองเชียงใหม่ เพื่อปลงพระศพเจ้าหลวงธรรมลังกาผู้เป็นพี่ชาย และเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ครั้นเมื่อเจ้าหอคำดวงทิพย์เดินทางกลับมาที่เมืองลำปาง ก็ได้มาออกบวชที่วัดพระธาตุเสด็จเป็นเวลาหนึ่งปี เมื่อสึกออกมา เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ก็ได้ถวายฉัตรสี่คัน ประดับไว้ตามมุมทั้งสี่ขององค์พระธาตุเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชา
ประเพณีการถวายฉัตรเนี่ยก็มีมานานแล้ว มีระบุในพระไตรปิฎกด้วยซ้ำไป มีการถวายฉัตรให้กับพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็จะได้อานิสงส์ต่างๆนานา อาจจะมีมาตั้งแต่ในสมัยอินเดีย สืบทอดต่อมาในเอเชียอาคเนย์เรา จนกลายเป็นวัฒนธรรมร่วมในอุษาคเนย์เลยแหละการถวายฉัตรบ้านเราเนี่ยจะเห็นมากในล้านนามาตั้งแต่อดีต ก็สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากวัฒนธรรมของพม่ามอญ พม่าเนี่ยมาครองล้านนาเนี่ยก็น่าจะนำวัฒนธรรมแบบนี้เข้ามาด้วย
ที่วัดพระธาตุเสด็จนี่มีการถวายฉัตรครั้งที่สำคัญสำคัญกี่ครั้งครับ
มีสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยรัชกาลที่สิบ เมื่อครั้งที่ดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอสาธิราช เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ยกยอดฉัตร กับครั้งที่สองเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เมื่อเมื่อครั้งนั้นที่ดำรงพระราชอิสริยยศนะครับ ก็เสด็จพระราชดำเนินยกยอดฉัตรด้วยเหมือนกัน นั่นแสดงให้เห็นว่าวัดพระธาตุเสด็จเป็นวัดที่มีความสำคัญมากกว่าวัดอื่นๆ จนถึงปัจจุบันนี้เลย
สภาวะบ้านเมืองทั้งเมืองก็เจริญรุ่งเรือง กิจกรรมบำเพ็ญบริบูรณ์ทุกประการ เศรษฐกิจมั่งคั่ง เพิ่มพูนทั้งโภคทรัพย์ หมากพลู ยาสูบ พรั่งพร้อม เป็นข้อความในพงศาวดารสุวรรณหอคำนครลำปาง ที่กล่าวถึงสภาพบ้านเมืองยุคเจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ สถานภาพของเจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ได้ขยับขึ้นสูงมากขึ้นไปอีกชั้น เมื่อสยามได้ส่งสุพรรณบัตรมาสถาปนาให้เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์มีสถานะเป็น กษัตริย์แห่งเมืองประเทศราชของสยาม
ยุคนั้นเนี่ยเมืองลำปางเจ้าเมืองลำปางถือว่ามีบารมีสูงสุดในในสามเมืองในกลุ่มเจ้าเจ็ดตนเขามาให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงวัดพระธาตุเสด็จอาจจะเรียกได้ว่าวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยเป็นวัดประจำของเจ้าหลวงองค์นี้เลยก็ว่าได้
วัดพระธาตุเสด็จซึ่งเป็นสถานที่ออกบวชที่เจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ได้ให้ความสำคัญเสมือนหนึ่งเป็นวัดประจำยุคสมัยของตน จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างพุทธจักรกับอาณาจักรตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากยุคสมัยของเจ้าหลวงหอคำดวงทิพย์ เรื่องราวระหว่างวัดพระธาตุเสด็จกับเจ้าหลวงเมืองลำปางก็มีปรากฏในเอกสารน้อยลง แต่ก็ยังพอมีให้ได้พบเห็นอยู่บ้าง เอกสารปั๊บสาประวัติปงสนุกเหนือ ระบุว่า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง เจ้าหลวงวรยานนรังสีธรรม เจ้าหลวงองค์ที่เก้าแห่งลำปาง ได้สร้างศาลาบ้านเสด็จตั้งอยู่ติดกับทางหลวง ทั้งนี้เจ้าหลวงวรยานนรังสีธรรม ยังได้สร้างอาสนาหรือจองเบิกถวายวัดพระธาตุเสด็จอีกด้วย สืบเนื่องมาจนถึงในยุคของเจ้าหลวงบุญยวาทวงมานิตเจ้าหลวงองค์ที่สิบสองแห่งนครลำปางและเป็นเจ้าผู้ครองนครลำปางองค์สุดท้ายเจ้าหลวงองค์นี้เป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการอุปถัมภ์วัดในเมืองลำปาง แม้ไม่พบเอกสารที่กล่าวถึงการอุปถัมภ์และทำนุบำรุงวัดพระธาตุเสด็จ แต่จารึกใต้ฐานพระไสยาสน์ในวิหารโคมคำได้จารึกว่า พี่น้องเจ้านายราชสกุลฝ่ายเหนือได้ร่วมกันสร้างแท่นพระพุทธไสยาสน์และปิดทององค์พระของเจ้าพ่อบุญยวาทวงมานิต จะเห็นได้ว่าเจ้าผู้ครองนครลำปางตั้งแต่ช่วงต้นราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนมาจนถึงเจ้าหลวงองค์สุดท้ายก็ล้วนให้การอุปถัมภ์และทำนุบำรุงวัดพระธาตุเสด็จอยู่เสมอ ดังนั้นวัดพระธาตุเสด็จจึงน่าจะเป็นวัดที่มีความสำคัญของราชสำนักลำปางมากแห่งหนึ่งในอดีต เมื่อตรวจสอบแผนผังในการสร้างวัดพระธาตุเสด็จรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆร่วมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์ของเจ้าหลวงแห่งเมืองลำปางกับวัดพระธาตุเสด็จก็พบว่าวัดพระธาตุเสด็จมีความสัมพันธ์กับวัดพระธาตุลำปางหลวงซึ่งเป็นวัดที่สำคัญมากที่สุดในจังหวัดลำปางในลักษณะของวัดคู่แฝดหรือวัดน้องวัดพี่ วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุไว้ประจำทิศใต้ของเมือง ส่วนวัดพระธาตุเสด็จ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุไว้ ทางทิศเหนือของนครลำปาง
วัดพระธาตุเสด็จกับวัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยที่เราใช้คำว่าวัดพี่วัดน้องเนี่ยเราพูดให้รู้สึกเข้าใจได้ง่ายอ่ะก็เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบโครงสร้างมันมีลักษณะแบบแผนแผนผังที่เหมือนเหมือนกัน
จุดเริ่มต้นหรือชุดองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของสองวัดเนี่ยมาจากบุคคลคนเดียวก็คือ ครูบามหาป่าเกศรปัญโยแห่งวัดไหลหินหลวง ซึ่งท่านเป็นผู้ประพันธ์แต่งเซตตำนานพระธาตุสำคัญในสมัยนั้นอันได้แก่ตำนานพระธาตุลำปางหลวงตำนานพระธาตุเสด็จแล้วก็ตำนานพระธาตุจอมปิงถือเป็นตำนานที่เก่าแก่ที่สุดก็คือปี สองพันสองร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด สามวัดเนี่ยจะมีสองวัดที่มีลักษณะเดียวกันก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงและวัดเสด็จนะวัดพระธาตุเสด็จ ลักษณะที่เหมือนกันก็คือว่ามีการกล่าวถึง เจ้าเมืองนครลำปางคือสมัยเจ้าหาญแต่ท้องซึ่งเป็นยุคเดียวกันกับ ผู้ที่สถาปนาวัดพระธาตุลำปางหลวง คนเดียวกันสองตำนานสองที่มาของวัดเนี่ยก็คือมีต้นไม้สำคัญต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีอภินิหารที่เกิดจากต้นไม้ เช่นมีลำแสงเกิดขึ้นมีไฟเกิดขึ้นจากต้นไม้นั้นๆแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการตัดต้นไม้แล้วสร้างเจดีย์ครอบ วัดนี้ก็เช่นเดียวกันวัดพระธาตุเสด็จก็เช่นเดียวกันนะฮะพระบรมสารีริกธาตุอยู่ใต้ต้นไม้นี้ก็เลยทำการตัด ต้นขจาวต้นนี้เหมือนกับลำปางหลวงเป๊ะเลยแล้วก่อเจดีย์ครอบกลายเป็นที่มาของพระธาตุเสด็จก็คือพระธาตุเสด็จออกมา ก็คือถ้าก่อนหน้ายุคเป็นผีก็บอกว่านี่คือผีโพงแต่เอาศาสนาพุทธมาครอบก็กลายเป็นปาฏิหาริย์ของพระบรมสารีริกธาตุ นะฮะเจ้าหานแต่ท้องมา เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มาตัดต้นขจาวนี้ด้วยซ้ำนะฮะเช่นเดียวกันเจ้าหานแต่ท้องก็ตัดต้นขจาวที่ลำปางหลวง ตัดหมดเลยที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ตัด ครอบเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีการ ดูแลอุปถัมภ์โดยเจ้านายเจ้าเมืองนครลำปางมาโดยตลอดอันนี้คือลักษณะของที่มาของตำนานวัด
สาเหตุที่ยกย่องให้วัดพระธาตุลำปางหลวงมีศักดิ์เป็นวัดพี่ก็เพราะเป็นที่เคารพบูชาของคนทั้งสังคมล้านนามาตั้งแต่ราชวงศ์มังราย
กรณีของวัดลำปางหลวงเนี่ยถือเป็นวัดที่มีความสำคัญในระดับที่ว่า เจ้าล้านนาทุกเมืองอ่ะ ที่อยู่ในเจ้าเจ็ดตนเนี่ยก็ต้องมาเกี่ยวข้องเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ต้องมาทำบุญอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับแต่กรณีของวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยถือว่าเป็นวัด ที่เฉพาะเจ้าเมืองลำปางเนี่ยแหละจะให้ความอุปถัมภ์นะครับ
วัดพระธาตุลำปางหลวงมีการก่อคันดินล้อมรอบวัดที่เรียกว่าเวียงพระธาตุเสมือนเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง
ในบริบทของพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยแน่นอนว่าย่อมมีความสำคัญกว่าเพราะว่ามีความสำคัญในสถานะเป็นเวียงพระธาตุและเป็นศูนย์กลางการเรียนการศึกษาพุทธศาสนาของเมืองนครลำปางแต่ วัดพระธาตุเสด็จ เป็นหมุดหมายของพระธาตุสำคัญแต่ไม่ไม่ได้ใหญ่โตถึงขั้นเป็นเวียงพระธาตุ
วัดพระธาตุเสด็จ มีศักดิ์เป็นวัดน้อง ก็เพราะ วัดแห่งนี้มีการก่อสร้างที่คล้ายกับวัดพระธาตุลำปางหลวง เพียงแต่มีขนาดย่อมกว่า และไม่มีการก่อคันดิน ให้เป็นเวียงพระธาตุ
ลักษณะของคำว่าเป็นวัดพี่วัดน้องมีมีหลายวัดเลยเพราะโดยจริตของการสร้างวัดสมัยก่อนก็คือมันจะมีวัดแรกที่เราภาษาพื้นเมืองเราเรียกว่าวัดเกา วัดเกาจะแตกออกเป็นวัด วัดลูกอีกหลายๆวัดวัดพระธาตุลำปางหลวงเราถือว่าเป็นวัดแรก และวัดสำคัญสูงสุดของจังหวัดลำปาง วัดนี้เป็นตัวอย่างของผังงานศิลปกรรมแบบล้านนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ยังคงปรากฏนะฮะทีนี้เนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบกับองค์ประกอบของวัดพระธาตุเสด็จในทิศทางและมุมเดียวกันเนี่ยเราจะพบว่าองค์ประกอบเดิมของวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยมันจะประกอบด้วย อาคารหลักก็คือองค์พระธาตุวิหารหลวงนะครับแล้วก็ด้านทิศใต้ของพระธาตุก็คือวิหารพระพุทธทุกวันนี้ของวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยยังคงอยู่ก็คือวิหารหลวงซึ่ง วิหารหลวงหลังเดิมเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปหมดแล้วนะครับ องค์พระธาตุยังอยู่แล้วก็อาคารวิหารพระพุทธ ของวัดพระธาตุเสด็จก็ยังอยู่ส่วนที่หายไปเลยจากผังของวัดพระธาตุเสด็จก็คืออาคารที่เรียกว่าฮงเดงหรือหอระฆังถ้าดูจากภาพถ่ายเก่าของหอจดหมายเหตุเราจะพบว่าบริเวณตำแหน่งเดียวกันเนี่ยจะมีหอระฆังรูปทรงเดียวกันแล้วก็มีระฆังซึ่งตัวระฆังของวัดพระธาตุเสด็จยังคงอยู่ แต่อาคารหลังนี้หายไปนะฮะนั้นก็จะเห็นว่าวัดพระธาตุเสด็จเกิดความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก โซนที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย ไปด้านนี้จะเป็นโซนวิหารหลวง ใช้ประกอบพิธีที่มีพระเจ้าล้านทองเป็นเมนประธานของอาคาร ด้านหลังของโขงพระเจ้าล้านทองฝั่งเนี้ยมีฟังก์ชันการใช้งานสำหรับการหันหน้าไปบูชาพระธาตุเช่นเดียวกับวิหารหลวงวัดพระธาตุเสด็จด้านหลังห้องท้ายวิหารหลวงเนี่ยเขาจะเปิดโล่งด้านหลังพระประธานลีลาเนี่ยฟังก์ชันจริงๆคือเอาไว้สำหรับการ หันหน้าไปบูชาองค์พระธาตุเสด็จ เพราะฉะนั้น pattern ของการใช้ฟังก์ชันของการใช้วิหารหลวงของวัดนี้กับวัดพระธาตุเสด็จ จึงเป็น pattern เดียวกัน
เมื่อเจ้าหลวงลำปางจะสร้างเครื่องใช้ต่างๆเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาก็มักจะทำของอย่างเดียวกัน ในลักษณะคล้ายกันเป็นคู่
อีกส่วนหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับงานศิลปกรรมวัดพระธาตุเสด็จก็คือจองเบิกนะฮะหรือแท่นอาสนะสำหรับพระสงฆ์อาสนะหลังนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเจ้าหลวงวรยานรังสีนะครับจองเบิกหรืออาสนะจองเบิกหลังนี้เนี่ยเราจะพบได้ในจังหวัดลำปางเพียงสองหลังก็คือวัดพระธาตุเสด็จและวัดพระธาตุลำปางหลวงนอกจากตัวจองเบิกยังมีตัวอาสนะสงฆ์นะครับซึ่งปัจจุบันของวัดพระธาตุเสด็จก็ยังคงอยู่ในวิหารพระพุทธนะครับส่วนของวัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยจะนำมาตั้งไว้ในพระวิหารหลวง เจ้านายในอดีตเจ้าเมืองลำปางเวลาสร้างเสนาสนะใดๆก็ตามเนี่ยจะสร้างไว้สองชุดเพื่อถวายพระธาตุลำปางหลวงหนึ่งชุดแล้วก็ถวายวัดพระธาตุเสด็จอีกหนึ่งชุด คำว่าวัดพี่วัดน้องกับพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยคำคำนี้เนี่ยมันทำให้อดีตเจ้าอาวาส ทั้งสองวัดเนี่ยท่านมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีครูบาถาถาวโรเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้ในเรื่องของการบูรณะ ในยุคประมาณต้น สองพันห้าร้อย ท่านจะมาช่วยดูแลอย่างวิหารหลังนี้ท่านก็จะมาช่วยดูแลว่าควรจะรักษาไว้อย่างไร เสนาสนะบางอย่างที่ของวัดนี้ชำรุดสูญหายไปท่านก็สร้างจากที่นู่นเลยเอามาถวายวัดนี้ยกตัวอย่าง สัตภัณฑ์เชิงเทียนหลังนี้ปั้นมาจากวัดพระธาตุลำปางหลวงด้วยมือของท่านเองเป็นฝีมือของท่านท่านเป็นช่าง แล้วก็เอามาถวายที่วัดพระธาตุเสด็จเพราะของวัดพระธาตุเสด็จอันตรธานหายไปหมดเลยอันนี้คือเป็นผลของคำคำนี้ อ่าก็คือความ ความเกื้อกูลกันระหว่างสองวัดนี้มาโดยตลอด
ของก็มีอยู่คล้ายๆกันศรัทธาเนี่ยเขาก็ถึงกันนะครับเห็นภาพความเข้าใจง่ายๆว่าเนี่ยเป็นวัดพี่วัดน้องกัน
เป็นมิติของความสัมพันธ์ระหว่างวัด ที่เชื่อมโยงคอยช่วยเหลือกันเหมือนพี่เหมือนน้อง งานบุญงานเทศกาลงานบูรณะปฏิสังขรณ์อะไรต่างๆเนี่ยจะเชื่อมกันโดยตลอดบ้านลำปางหลวงมีศาลาบ้านเสด็จบ้านเสด็จมีศาลาเฉพาะกิจสำหรับบ้านลำปางหลวง
เราใช้คำว่าวัดพี่วัดน้องเนี่ยเพื่อให้เข้าใจทั้งสองวัดเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันมีศูนย์กลางอยู่ที่องค์พระธาตุสัมพันธ์กับผู้คนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ที่มีคุณค่า
ความศรัทธาที่ถักทอจากอดีตกาลโดยเจ้าผู้ครองนครสู่พระบรมวงศานุวงศ์ในปัจจุบันได้หล่อหลอมให้ศาสนสถานแห่งนี้เป็นมรดกทางจิตวิญญาณอันล้ำค่าเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา อยู่คู่แผ่นดินล้านนาสืบไป
Amarin Tiwi.